อ่าตัวนี้เป็น In Time Tattoo Remover นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำยาลบขณะสักพลาด โอ้โห ช่างใหม่ไม่มีไม่ได้บอกเลยแม้กระทั่งช่างเก่าทุกวันนี้ยังถามซื้ออยู่เลยนะคะ ตัวนี้เอาไว้สะกิดสมมติว่าเราสักคิ้วเสร็จแล้ว เอาไว้ใช้หลังงานสักวันนั้นเดี๋ยวนั้น เพราะมันชื่อลบขณะสักพลาดขณะก็คือวันนี้เดี๋ยวนี้ เราสักคิ้วหมดเลยรู้แล้วอ่ะหัวมันเกินเอามันหนาเข้มอาหารมีสองอันหรืออะไรก็แล้วแต่หรือหนาข้างบนเช่นอ่ะเราใช้ตัวนี้เลยค่ะนะคะ สักคิ้วเสร็จแล้วปุ๊บเราใช้ไม้จิ้มฟันที่มีกระดาษห่อหุ้มนะ ไม่ใช่ไม้จิ้มฟันกินข้าวนะคะไม้จิ้มฟันแบบนี้นะคะ เทน้ำยาลงไปในจุกแล้วเอาไม้จิ้มฟันตัวนี้นะคะนะคะ จิ้มลงไปในน้ำแล้วก็สะกิดสะกิดที่เราจะเอาออกเอาออกได้เลยบางคนถามว่าเอ้ยถ้าถ้างั้นแนนก็ใช้น้ำยาล้างคิ้วได้นี่คือตัวนี้มันจะออกเป็นจุดเท่าที่ออก แต่ถ้าใช้น้ำยาล้างคิ้วมันจะมีกระบวนการของไมโครฟาจพอแตะปุ๊บมันจะลามไปหมดเลย มันไม่ได้ออกแค่จุดนั้นนะเวลาแตะปุ๊บมันลามไปหมดเลยสำหรับน้ำยาล้างคิ้วแทบจะทุกยี่ห้อเลยนะคะมาทำงานในใต้ผิวอีก แต่อันเนี้ยมันทำงานแค่ระหว่างตรงนั้น ที่ที่เราจะเอาออกเท่านั้นนี่คือน้ำยาตัว In Time ห้าร้อยห้าสิบ บาท ช่างใหม่ต้องมีค่ะ ลบขนาดสักพลาด ถ้าสักไปแล้วเป็นสามสี่ห้าวันเจ็ดวันสิบวัน อันนี้ลบไม่ออก มันลบแค่วันนั้นได้เท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ